What the fire of God can do in your life.
และผมก็อยากจะพูดถึงวิธีที่เราจะสามารถนำไปปฏิบัติว่าไฟของพระเจ้าจะทำอะไรในชีวิตของเราได้บ้าง
Number one,
ข้อที่หนึ่ง
the fire of God will make you a soul winner.
ไฟของพระเจ้าจะทำให้คุณเป็นคนนำดวงวิญญาณ
And it will propel you
แล้วจะทำให้คุณนั้นรู้สึก
boldly into God's plan and purpose for your life.
มีความกล้าหาญที่จะเดินไปในแผนการที่พระเจ้ามีให้กับชีวิตของคุณ
Go with me to Acts chapter 1.
ไปที่กิจการบทที่1
Verse 4 and 5.
ข้อ 4 และ 5 เมื่อพระองค์ได้ทรงชุมนุมกันกับอัครสาวก จึงกำชับเขาไม่ให้ออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่ให้คอยรับตามพระสัญญาของพระบิดา คือพระองค์ตรัสว่าตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินจากเรานั่นแหละ เพราะว่ายอห์นให้รับบัพติศมาด้วยน้ำก็จริง แต่ไม่ช้าไม่นานท่านทั้งหลายจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
Jesus said, wait.
พระเยซูบอกว่าให้เดียวกัน
Tarry in Jerusalem. Wait, wait, just wait for the Holy Spirit.
ให้รอพระวิญญาณบริสุทธิ์
Go and wait.
ให้ไปแล้วก็รอก่อน
Because pretty soon,
เพราะว่าในไม่นาน
the greater one is coming.
ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้กำลังจะมา
The Comforter is coming.
ผู้ที่คอยช่วยเหลือกำลังจะมา
The Counselor is coming.
ผู้ที่เป็นที่ปรึกษากำลังจะมา
The Paraclete is coming. That stand by.
คนที่จะคอยช่วยเหลือเรานั้นจะอยู่จะมา
Amen.
เอเมน
Because he said John baptized with water.
เพราะว่าบอกพระองค์บอกว่ายอห์นบัพติศมาด้วย น้ำ
But soon you will be filled with the Holy Ghost.
แต่หลังจากนั้นคุณจะได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
And then we go to Acts chapter 1, verse 8.
หลังจากนั้นเราไปที่กิจการบทที่1ข้อที่8แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านและท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราทั้งในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
Jesus told his disciples, you shall receive power when the Holy Ghost comes upon you.
พระเยซูได้บอกกับสาวกว่าพวกสาวกนั้นจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์
Power to be a witness
จะได้รับฤทธิเดชเพื่อเป็นพยาน
to a lost and dying world.
ไปยังผู้คนที่หลงหายและโลกที่กำลังจะตายนี้เอเมน
Amen. That's what the power is for.
นั่นคือฤทธิเดชมีไว้สำหรับสิ่ง นี้
That's what the fire is for.
นั่นคือสิ่งที่ไฟมีไว้สำหรับสิ่งนี้
It's fire power.
นี่คือเป็นฤทธิเดชของไฟ
To be a witness everywhere you go.
เพื่อให้คุณนั้นเป็นพยานในทุกที่ที่คุณไป
When you're on the BTS,
เมื่อคุณอยู่บน BTS
you're being a witness.
คุณก็จะเป็นพยาน
There's something different about you.
มีบางสิ่งที่แตกต่างไปสำหรับ
You're not just going along with the flow.
คุณ คุณก็จะไม่แค่เป็นไหลไปตามน้ำเท่านั้น
There's something different about you.
แต่มีบางสิ่งที่ แตกต่างเกี่ยวกับคุณเพราะคุณได้มี
You carry an anointing.
การเจิม
You carry the power of the Holy Ghost.
คุณนั้นมีฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
You carry His fire Power.
และคุณก็มีฤทธิ์เดชที่เต็มไปด้วยไฟของ พระองค์
When you're in the taxi,
แล้วเมื่อคุณอยู่ในรถแท็กซี่
when you're in your school,
เมื่อคุณอยู่ที่โรงเรียน
there's something different about you.
มีบางสิ่งที่แตกต่างเกี่ยวกับคุณ
Amen.
เอเมน
It's the fire of the Holy Ghost.
นั่นก็คือไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์
It changes everything.
ที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
Thank you, Lord Jesus.
ขอบคุณพระเยซู